เร็ว
เอามาแล้วบุ๊ฟเม คันนี้คู่ใจพี่มังนะครับ เบาได้เบาเบาได้เบาพ่อ เบาได้เบาเบาได้เบา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาเอาเอา
อะไรวะ
เอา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 คันที่สองค่ะปึ้ง เอาจะปั่นจักรยานคันนั้นไปเถอะโอ้ใจเย็นใจเย็นพ่อ อันนี้มันจักรยานแม่บ้านนะจักรยานแม่บ้านเอ้ยมันจะพังวะ
ล้อได้อยู่นะ
เฮ้ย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  โอ้เลือกฝึกเซิร์ฟสเก็ตนะคะทุกคน ดูรองเท้าซะก่อนตึงไม่ตึงไม่ยอมใส่รองเท้าผ้าใบทุกคน มาเลยมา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  เฮ้ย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  เฮ้ย พลิ้วเลยพลิ้วเลย ไปอย่างเร็วครับทุกคนไปอย่างเร็วครับ ไปอย่างเร็วครับ พี่มังกรครับ
มันลงจอดไม่เป็นอ่ะ พร้อมยังหนึ่งสองสาม
<laughs> ท่าลงเขาลงอะไรอย่างนี้อ่ะไม่ไม่มีท่าลงเหรอ
ไม่มีอะ
ไปแล้วครับพี่มังกรจะไปตามหาพ่อครับ โอ้โหตึงจัดเฮ้ยเยี่ยมไปเลยอะเฮ้ยปล่อยมือ เฮ้ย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 ยืนปล่อยมือครับโอ้โหไม่ล้มต่อครับต่อนี่ปั่นต่อได้อีกเฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วงานเนี้ยเฮ้ย พี่มังกรแม่งสุดปังว่ะ เฮ้ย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 เอาจริงอะ ทุกคนทุกคนเฮ้ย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  ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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  เอาเอาเอา มาแล้วครับทุกคนปล่อยมือกันแบบยาวๆเลยค่ะตอนนี้นะคะพี่มังกรเอาปล่อยมือมา ปล่อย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  ยืนครับยืนฝึกอีกแล้วครับเจ๋ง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 เฮ้ย ไปนะครับพิวๆครับทุกคนวันนี้นะคะเปลี่ยนอารมณ์บ้างนะทุกคนจากเล่นจักรยานนะคะก็มาเล่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะสับโดดได้ไงเอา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 
สับโดดนะ สับโดดไปอีก
ไป
จะหมุนนะ
เฮ้ย
ก็อยากทำได้อยู่นะ
ก็ต้องฝึกอะ
กลัวล้มว่ะ ขอเร่งเลยนะ เร่ง พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
ทุกคนดูพ่อจะพยายามปล่อยมือเฮ้ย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 
ไม่ได้อะ ทำยาก
เอาละเอาละเอาจะเกาะพ่อแล้วจะเกาะพ่อแล้วเอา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 เฮ
แซ้งนะ
ยสองพ่อลูกสองพ่อลูกอย่าแรงเกินเฮ้ยแซงแล้วแซงแซงแซงเฮ้ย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 ไปอย่างเร็วไปอย่างเร็วอย่างเร็วอย่างเร็ว เฮ้ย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  มาแล้วพี่มังนำหน้ามาเลยเฮ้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 ยย่อเข่าหน่อยนึงนี่ย่อเข่าหน่อยเออย่อหน่อยย่อหน่อยโอ้ยทำไมทำอย่างนั้นล่ะ เฮ้ย พุ่งกระฉาดเลย มังกรนี่ขึ้นตอนแรกมันต้องขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ไปอย่างนี้ ปืดมา ไล่มา ดูดูดูหมูหมูหันหมูหันหมูเด้ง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 
ไม่มือแบบนั้นอ่ะ มือไม่ต้องขยับได้ไหม มือนิ่งๆได้ไหม
ไม่ได
เออ้
เขาเขาแบบ เขาต้องให้มันไปเร็วๆไง
นั่งมานะคราวนี้มาเร็วๆนั่งมาหน่อยได้ไหม
ย่อหน่อยเวลาโค้งตัวย่อหน่อยน
ไม่ได้อะ
ลองดูลองดู
ึง
มาเร็วๆเรานั่งนั่งลง
ฝั่งนี้
เวลาโค้งตัวต้องย่อ
หน้ามังกรอยู่ฝั่งนี้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งเอ
เออ
อโอ้โห ไปแล้วต่อต่อ ชึดไว้เฮ้ยเอา
ซ้ายอยู่ข้างหลัง
เอากำลังจะสอนพ่อครับ เอาเอาเอา คนบางคนนี่โอ้ย
เออมันก็แค่โยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวา ไปหลังไปหลัง
เอาเอา เอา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 
มันไปไม่ได้อ่ะ
เอา เอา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 จริงหรือเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อย่างแรกอะพ่อต้องถลายไปก่อนถลายอย่างนี้ ถลายอย่างนี้ แล้วก็
นี่หงายหลังได้เลยเนี่ย
เฮ้ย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 เอาเอา
อ๋อ
พ่อมังกร เอออะลองสิ พ่อพ่อแข่งกับมังกรไหมแข่งกับมังกรไหม
ออกมังกรไปไหม
แล้วมันจะเลี้ยวไงอะมัง
ก็ซ้ายขวาซ้ายขวา
ไม่ตีนนี้มันต้องตรงอย่างนี้ไหมหรือว่ามันต้องเบี้ยวอย่างนี้
เบี้ยว มันขยับมาตรงน็อตอะ
เขาไม่ขึ้นเลยนะพ่อตีนนึงเขาต้องถัดถัดถัดไปเรื่อยๆก่อนถัดถัดถัดไปก่อน
มันก็ไปอย่างนี้นะแม่
เอาเอาเอา เอาเอา ตึง อือหือจบหมดดอกยางเกลี้ยงตับ มาแล้วครับคนอะไรนะแต่โอ้ อย่าอย่าลงนี่แน่จริงอ่ะอย่าลงรถดิ ขึ้นดิ มามาหมูเด้งหมูเด้งมามามาหมูเด้ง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  หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
แอบพ่อ ไปสะบัดใส่พ่อ
ไปเลย จัดเลยไปสะบัดใส่พ่อ นี่ <laughs> พ่อตกใจอะไรมืดแล้วนะคะทุกคน
มาแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ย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  อือควันซึบ ไป ไปแล้วครับ สเต็ปสองพ่อลูกบืสแม่
ครับพอ
ไป
เอาเอาเอาไป หักหักฝั่งนี้อีกทางนึง
เรียบร้อยพี่มัง
ขอฉีกขาลง
เอา
หนึ่ง สอง
บัส <laughs> หัวเกือบทิ่ม
จะเตะปากพ่อแล้ว
วิ่งไปก็ได้ร้องเพลงไปด้วย สนามฟุตบอล
ไป
น่าดูมากเลย
กลับบ้านกันค่ะทุกคน